มาถึงเรื่องสุดท้ายในวันนี้ครับก็ยังคงเป็นเรื่องราวของการยังคงเป็นประเด็นร้อนอยู่ครับ ก็เป็นประเด็นร้อนที่อยากจะบอกว่า แหมผมเองก็ปกติแล้วนี่ก็ ไม่ได้ฟังเพลงลูกทุ่งเท่าไหร่นะแต่ว่าช่วงหลังนี้ฟังมากขึ้นเพราะว่าชอบดูรายการร้องเพลงชิงร้องประกวดร้องเพลงชิงทุนที่มีครูสลานี่เป็น commentator นะครับ ก็เลยชอบดูนะฮะและก็ศิลปินที่ ดูแล้วนี่ประทับใจก็มีด้วยกันหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านต่ายอรไทยไผ่พงศธรแต่ว่าที่มาแรงถูกใจมากก็มีไหมไทยใจตะวันและก็รวมทั้งผู้ชายคนนี้ครับ นั่นคือมนต์แคน แก่นคูนครับโดยเฉพาะ อะไรนะสัญญาน้ำตาแม่อะไรที่ว่านี้ครับ แม่ ฟังแล้วอินมากครับผมนะฮะอินมากครับ แล้วก็เมื่อปี 2563 ที่ผ่านมานะครับมนต์แคน แก่นคูนนี้เขาทำสถิตินะ เป็นศิลปินที่มียอดวิว YouTube สูงที่สุด ในประเทศไทยครับยอดรวมของการดูนะฮะสูงที่สุดของประเทศไทย เอาชนะได้ไหมขนาดว่าลิซ่า แบล็คพิงค์จากเกาหลียังสู้ไม่ได้ครับนี่ลองคิดดูนะฮะมนต์แคน แก่นคูนครับ แล้วก็มาถึงปี 65เนี่ยปี 64เนี่ย63นี่ก็เป็นแชมป์มาแล้วเขาเป็นแชมป์2ปีซ้อนเลยครับ นี่ต้องขอบคุณทางด้านสำนักข่าวอีจันนะฮะมีการเผยแพร่เรื่องนี้ครับผมเองก็เลยใคร่นำเสนอนะครับเพราะว่าด้วยความที่เป็นแฟนรายการแฟนเพลงของมนต์แคน แก่นคูนด้วยนะครับ ถือว่าแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆครับสำหรับนักร้องทุ่งลูกทุ่งอีสานชื่อดังมนต์แคน แก่นคูนโดยปกติทุกปีครับทาง YouTube เขาจะมีการสรุปเพลงยอดนิยมอย่างต่อเนื่องและก็มนต์แคน แก่นคูนก็คว้าแชมป์อันดับหนึ่งได้2ปีซ้อนเพราะว่าปี 2020 เจ้าตัวก็คว้าแชมป์ YouTube ของไทยมาเป็นที่เรียบร้อยโรงเรียนมนต์แคน แก่นคูนนะครับ อย่างไรก็ตามครับในปี 2021 เว็บไซต์นะครับก็คือ Chatmaster ได้มีการจัดอันดับศิลปินยอดนิยมในรอบ 12 เดือนที่ผ่านมาอีกเช่นเคยและก็ปรากฏว่ามนต์แคน แก่นคูนคว้าอันดับที่ 1 ไปครองเป็นปีที่ 2 ครับยอดวิวนะครับอันดับ1นะฮะยอดวิวนะฮะมนต์แคน แก่นคูนนี้808 ล้านวิวครับ นี่คือตัวเลขกลมๆนะให้ดูง่ายๆครับ808 ล้านวิวครับ อู้ยผมเองได้ ล้านวิวนี่ก็โอ้โหขนคิงลุกครับแค่หลักร้อยนี่ก็ดีใจแต่ <laughs> หลักร้อยนี่ก็ดีใจตายตายฮะแล้วนะครับผมนะฮะหลักหมื่นหลักแสนนี่ก็ฝันอยู่นะฮะ นี่เขา808 ล้านวิวครับอันดับ2นี่คือ Blackpink ครับ743 ล้านวิว อันดับ3นี่คือ น่าจะเป็น Illslick นะครับ673 ล้านวิว อันดับ4นี่คือถ้าเผื่อผมออกเสียงผิดต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าเขาพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษครับ และน่าจะเป็นศิลปินเราก็ไม่ค่อยรู้เนาะเรารู้จักเพียงแค่มนต์แคน แก่นคูนแล้วก็ Blackpink อันดับ4นี่คือ สแรนนะครับ545ล้านวิว อันดับ 5 BTS 508 ล้านวิวอันดับ 6 ครับอันนี้รู้จักครับพงศิษฐ์คัมภีร์ครับ430 ล้านวิวครับอันดับ 7 นะครับ ยังโอมครับ429 ล้านวิวอันดับ 8 ได้แก่สไปร์นะครับ416 ล้านวิว และก็อันดับ 9 ได้แก่ Fucking Hero ครับ397 ล้านวิว อันดับ 10 ได้แก่ลาบานูนครับ386 ล้านวิวครับ เอาเป็นว่า มนต์แคน แก่นคูนครับมียอดวิวรวมสูงสุดทุกคลิปเลยนะครับรวมกันแล้ว808 ล้านวิวครับ เรียกว่าเป็นแชมป์2ปีซ้อนเลยครับนะฮะ ส่วนทางด้านอันดับ3นี่คืออิลซูริกนะครับเป็นเจ้าของเพลงคือเพลง กลัวเครื่องบิน เฉพาะเพลงนี้ยอดวิวนะครับปาเข้าไป673ล้านวิวนะครับ ในขณะเดียวกันทางด้านปูพงศิษฐ์ก็ไม่น้อยนะฮะยังโอมนะฮะและก็รวมทั้งFucking Hero ครับ ทีนี้ขณะเดียวกันทีนี้เราไปดูว่าในส่วนของมนต์แคน แก่นคูนนั้นนะครับเพลงที่ยอดวิวสูงกว่าใครนี่คือเพลงอะไรนะครับเดี๋ยวไปดูครับมนต์แคน แก่นคูนนะฮะ ดูนะฮะนี่มนต์แคน แก่นคูนนี่ต้องอันนี้มาจากทางด้านน่าจะเป็นมาจากทาง มนต์แคน แก่นคูนนี่อยู่ทางด้านฝั่ง ซ้ายมือนะฮะเดี๋ยวบางคนจะเข้าใจผิดนึกว่าอยู่ฝั่งขวามือฝั่งขวามือนี้ชื่อนพพรนะฮะแต่ว่าฝั่งซ้ายนี้ชื่อมนต์แคน แก่นคูนเดี๋ยวจะจำสลับกันนะครับ ท่านี้เพลงที่ยอดวิวสูงสุดของมนต์แคน แก่นคูนก็คือเพลงวอนหลวง พ่อรวยครับมียอดวิวกว่า363ล้านวิว และก็มีเพลง ยังหักไผอีกได้บอนะครับนี่เพลงนี้ก็ดังนะยังหักไผได้อีกได้บอมียอดวิวกว่า212ล้านวิวแล้วก็มีเพลงงานแต่งคนจนยอดวิว179ล้านวิว แต่ว่าเพลงที่ผมชอบมากของมนต์แคน แก่นคูนนี่คือเพลงสัญญาน้ำตาแม่นี่ครับโอ้ยฟังแล้วน้ำตาไหลผ่าๆเลยพี่น้องลองฟังเมืองเด้อนะครับผมสัญญาน้ำตาแม่ครับสุดยอดเลยนะฮะ แต่ว่าก็ยอดวิวคงจะสูงเหมือนกันนะฮะขอบคุณทางด้านเพจอีจันนะครับที่มีการแนะนำในรายการนี้ครับต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งฮะเพจอีจันครับนะฮะเอาเป็นว่า YouTube นะครับมีแชมป์2สมัยชื่อมนต์แคน แก่นคูนวอนหลวงพ่อรวยครับ <laughs> ตอนนี้ก็คงยอดรายได้ก็คงจะเป็นที่น่าประทับใจครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครนะครับทีนี้ครับวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายทำยูทูบเบอร์แล้วยอดวิวสู้มนต์แคน แก่นคูนไม่ได้เขาได้หลัก808ล้านของเราเพียงแค่หลัก80วิวแบบนี้ครับ <laughs> มีการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายแนะนำใช้น้ำมันเหลืองตราต้นโพครับของแท้จากตลาดสินค้าโอท็อประดับ5ดาวนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีจำหน่ายและที่ร้านคลังอยู่ที่ร้านคลังยานะครับตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐถนนชยางกูลนะครับฝั่งวารินก็ร้านฤทวี5แยกวารินนะครับนี่คือสูตรน้ำเหลืองเป็นน้ำมันเหลืองสูตรต้นตำรับนะครับที่สร้างแรงบันดาลใจให้แก่น้ำมันเหลืองไปทั่วประเทศครับ ซื้อใช้เองก็เยี่ยมซื้อเป็นของฝากของต้อนก็ยอดนะครับโดยเฉพาะผู้สูงวัยถูกใจนักแหล่ครับสมทวินอังกี้ตราต้นโพหลายคนนี่เคยใช้ยี่ห้ออื่นมาแล้วนะครับผมพอมาใช้ตราต้นโพนี่พูดตรงกันเลยครับจังสีเนี่ยไหม จังเอิ่นว่าน้ำมันเหลืองแน่นะครับ ส่วน Easy เองก็เป็นสาร full synthetic ครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่10นาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy เลือกเติมได้ทั้งรถใหม่ป้ายแดงรถมือ2รถใช้แก๊สรถที่ใช้น้ำมันเบนซินหรือว่าดีเซลนะครับถ้าเผื่อคุณแม่บ้านที่อยากจะให้คุณพ่อบ้านเป็นคนที่ประหยัดน้ำมันนะครับเลือกบอกสามีว่าเลือกเติม Easy ให้เสื้อคุณพรเพื่อนมันเพื่อนใส่รถมาหลายแล้วฮันเสื้อเพื่อนได้เลยนะครับ <laughs> ครับเชื่อผมได้จริงๆครับวันนี้ก็คงจะต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขสดชื่นตลอดนะฮะทั้งวันทั้งคืนครับในช่วงปีใหม่นี้ครับวันนี้ก็ต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการนพพรคุยข่าวภาคเช้าและภาคบ่ายกับผมนพพร พันเพ็งสวัสดีครับ